สวัสดีค่ะ ช่วงนี้เราทำคลิปรัวๆเลยนะคะ วันนี้เราจะไปสวนอินทผลัมนะคะ เพราะว่าเราชอบกินอินทผลัมมากเลย แล้วมันใกล้จะหมดฤดูแล้ว เราต้องรีบไปนะคะ ไม่งั้นเราต้องรอใหม่ปีหน้า หรือหลายเดือน ดูท้องฟ้าค่ะ ครึ้มมาก จอนไม่อยากไป จอนบอกฝนจะตกฝนจะตกเธอจะไปทำไม ก็เลย เห็นไหม วันนี้จอนไม่ต้องเสียหายนะคะ เดี๋ยวรอถึงสวน เดี๋ยวรอถึงสวนก่อนแล้วกัน แล้วก็ทำคลิปต่อ เราขับรถ1 ชั่วโมงนะคะ 80 กิโลจากบ้านเราค่ะ นี่อุโมงค์เหมือนอุโมงค์ต้นไม้เลยค่ะ สวยถนนสวย ถึงแล้วนะคะ อยู่ตรงไหนก็ไม่รู้ ค่ะคุณลุง นี่ไงมาถึงแล้ว นี่นะคะ สวนฝนตกค่ะ ฝนตก นี่นะคะ นี่
ยังหาตัวอยู่ว่าใครเรียกลุง
ถุงเล็กไหม
ก็หนูอยากมาทำคลิปให้คุณลุงเนี่ย
เหรอ อยากทำคลิป มารีวิว
มารีวิวมารีวิว
ได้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 
จ้า จ้า
นี่ไงอะไรนะคะ คุณลุง
อัมเดดดาฮัน
มันต้องกินสดหรือว่า
กินสดกินสดกินสดต้นพันธุ์แพง
มีสดค่ะ
อ๋อขอบคุณค่ะ
แล้วรสชาติหวานหวาน
เดี๋ยวนะให้จอน้
อันนี มันเหี่ยวแล้ว
ชิมนะคะ
จอนจอน
เดี๋ยวทาย
ครับ
แต่ที่เราซื้อกินเนี่ยคือพันนี้เนาะนี่
จ้าพันนี้
อันนี้กิโลเท่าไหร่คะคุณลุง
300ค่ะ
เรียกคุณลุง400ถ้าเรียกพี่300
น้องขา น้องขา
นี่
เขาแซ่
จอน
Sweet.
มิสนี่ โอเค
หวานค่ะหวานหวาน
โอเค หวาน
Okay.
โอเค
หวาน
พูด
ค่ะ คุณลุง คุณลุง <laughs> คุณลุงมีต้นพันธุ์ขายด้วย คุณลุงบอกว่าถ้าเรียกลุงขายให้โลละ400นี่มีต้นพันธุ์ขาย ต้นพันธุ์ต้นเท่าไหร่คะ
สีแดง2,200สีเหลือง2,500
แล้วมันต่างกันยังไงคะสีแดงสีเหลือง
ต้นเล็กสีแดงต้นใหญ่
อ๋อสีเหลืองคือไอ้ที่เรากินอ๋อสีเหลืองคือที่เรากิน
สีแดงมันจะต้นมันจะลูกคล้ายๆไอ้อันนั้นอะที่ยาวๆอะ
อ่ะใช่ใช่อันนั้นเอาไว้เขาเรียกอะไรนะทำไอ้เชื่อม
อันนั้นอันเดดาฮานไม่ได้เชื่อม
เอาไว้ทำอะไรนะที่เขาตากแห้งขายอะค่ะใช่ไหม
ไม่ใช่ไม่ใช่อีกพันหนึ่งพันกินแห้ง
เอามาจากไหนนะคะต้นพันธุ์
อันนี้ UAE ไอ้นี่ ไอ้สหรัฐอาหรับเอมิเรตส์ UAE
นำเข้าเหรอคะ
นำเข้าครับไม่ใช่ว่าบ้านเรานะ ของนำเข้า
มีหน้ามันอร่อยต้นละ2,000
2,500ต้นใหญ่
โอ้ยถ้าหนูซื้อ3 ต้น 100ได้ไหมคะ
อ๋อ3 ต้น 100มีอย่างให้ฟรี3 ต้น 100ไม่มีมีอย่างให้ฟรี
<laughs> นี่อันนี้ปลูกมา7 ปีแล้วนะคะ ปลูก 2 ปีก็เป็นลูกแล้วเสียดายฝนไม่ตกดูสิ โอ้ยเสียดายมาก นี่ปลูกแค่12 ต้นนะคะ12 ต้น คือพื้นที่แค่นี้ค่ะแบบ สวยมากน่ารักมากค่ะ นี่อ๋อขึ้นไปถ่ายข้างบนเดี๋ยวนะคะ เดี๋ยวนะคะโอ้ยพี่มดแดงพาขึ้นถ่ายข้างบนเดี๋ยวนะไปก่อนไปก่อน นี่มีขึ้นถ่ายข้างบนด้วย โอ้ยชอบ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  โอ้ยชอบมาก
เขาคงจะไม่มี
อันนี้คือยังไม่สุกเนาะ
อันนี้ก็สุกแล้วแต่ว่า
ยังไม่เก็บ
ก็ตัดไปเรื่อยๆอันนี้ก็ตัดไปบ้าง
โอ้ย
ก่อน
คืออย่างเงี้ยจริงๆก็ขายได้แล้วแต่ว่ามันก็ยังเขียวๆอยู่เนาะ
ใช่อันนี้ต้องเลือกตัด เลือกเอาลูกที่มันเอาเลือกที่มันสุกจัดๆออกไปก่อน
โอ้
เห็นว่าชิมได้
เดี๋ยวนะคะนี่เดี๋ยวเจ๊มดแดงบอกว่าชิมได้
ชิมเลย
เดี๋ยวก็ชิมก่อน
เอาลูกนี้
เอาลูกไหนคะ
เนี่ย
อุ้ย
ไอ้หาผม <laughs> เอาใหม่เอาใหม่
<laughs> ลูก
อันเนี้ยเลือก
ลูกนี้นี่เราเก็บจากต้นนะคะเก็บจากต้นชิมเลย ฟังเสียง อร่อยมากอร่อยกว่าที่เราเคยกินนะคะที่เราสั่งกินอ่ะ นี่นะคะ
นี่กลางวันนี่เขาก็จะนั่งให้นั่งตรงนี้แล้วเราก็
นี่ถ้าเรามาตอนฝนไม่ตกนะคะเรานอนตรงนั้นได้เลย
ใช่
ตอนนี้เราดูได้แค่นี้โอ้ยเสียดายค่ะฝนไม่ตกแต่แค่นี้ก็
<laughs> เนี่ย กินได้แต่เรา ลองชิมดู
ไม่เป็นไรค่ะชิมเยอะแล้ว <laughs> ชิมจนจะอิ่มแล้ว
ชิมเลยพร้อมอ่ะโอ้ยจะให้กินแรงเนี่ยกินอิ่มแล้ว
โอ้ยดูสิดูสิอันนี้ให้ดูนะคะต้นรอบสวนถ้าใครจะปลูกนะคะไม่ได้ใช้พื้นที่เยอะเลยแค่12 ต้นหนูว่าน่าจะประมาณหนึ่งงานนะ
งานกว่า
งานกว่าก็ปลูกได้แล้วดูดิ ร่ำรวยเหมือนเจ๊มดแดงกับพี่ต้นเลยขายเป็นตันๆค่ะ โอ้ยดูสิ โอ้ อันนี้ปิดไว้ก่อนนะคะเดี๋ยวโดนฝน ยิ่งแพงๆอยู่
เดินได้
เดี๋ยวยิ่งแพงๆอยู่
ที่ปิดจากกันพวกไอ้นี่ไงค้างคาว
อ๋อมันหวานนะคะค้างคาวเขาจะมากินเลยต้องปิดไว้ เจ๊บอกว่าเก็บกินได้เลยเอาให้อิ่ม โอ้ยน่ามานะคะส่วนนี้อยู่ห่างจากพัทยา 80 กิโลค่ะ มาไม่ไกลมาเที่ยวได้ สวยสุดๆ หวานสุดๆ หวานกว่า เพราะเป็นพันธุ์ที่นำเข้ามันจะหวานกว่าปกติ หวานกว่าพันธุ์บ้านเราอะค่ะ นี่ตัดไปบ้างแล้วก็ยังเหลือเยอะเหลือสวยด้วยสิ
มันยังอยู่เยอะอยู่
นี่ค่ะ เจ๊มดแดงกับพี่ต้นน่ารักมากค่ะ มาเที่ยวได้ไม่มีค่าเข้านะคะ
<chuckles> ไม่มีไม่มี
ไม่มีค่าเข้ามาซื้อมาชิม
มาชิมดูที่สวนได้เลย
แหน่ โอ้ยอันนั้นลูกมาเริ่มเลย
ไหนจ๊ะ
โอ้อันนั้นอ่ะ
นี่เหรอคะ
ใช่ ลูกใหญ่มากนี่เจ๊เก็บไปกิน โลละ300ค่ะ รีบกิน
ปีที่แล้วต้อง500 กับ 600นะคะ500 กับ 600
อันนี้ราคาลงแล้ว
ค่ะ
อร่อยค่ะอร่อย
อันนี้ ช่วยกัน250ก็มี จ้ะไซส์มันก็จะเล็กกว่านี้หน่อยประมาณนี้250
อันนี้250ไซส์เล็กนะคะ
จ้ะ
แต่ลูกที่หนูชิมเมื่อกี้ลูกใหญ่มาก
นั่นแหละ
น่าจะ
<chuckles>
300-400
300ค่ะมันต้องคัด
เราถ่ายรูปเสร็จแล้ว แล้วก็ชิมอิ่มแล้ว <laughs> จะกลับแล้ว โอ้ยอีกสักหน่อยนะ ชอบจังเลย ดูดีนี่ นี่ค่ะ นี่ดู หมดแล้วหมดแล้วเราก็จะซื้อไปฝากแอนนี่ แอนนี่ชอบกิน เดี๋ยวเราจะซื้อไปฝากแอนนี่ ฝนตกนะคะ จอนก็เลยไม่มาเดินกับเรา นี่กินเสร็จแล้ว ชื่นชมเสร็จแล้ว เดี๋ยวเราจะซื้อไปฝากแอนนี่ แล้วเราก็จะกลับแล้วนะคะ ถ้ามาวันเสาร์อาทิตย์อะ พี่ต้นกับเจ๊มดแดงเขาจะทำส้มตำให้กินด้วย เดี๋ยวถ้ามีโอกาสเราจะมาใหม่ เพราะอร่อยจริงๆค่ะ เดี๋ยวเราจะซื้อกลับบ้านกัน
เข้ามาเลยนะ
นี่เที่ยวได้อีกแค่1 อาทิตย์นะคะ ก็ตัดหมดแล้ววายแล้ว อันนี้ เราซื้อไปฝากแอนนี่จอน
อืม เออ <laughs>
อันนี้ เราจะซื้อไปฝากแอนนี่เราจะกลับแล้ว
เมื่อกี้จอนก็ถามอะไรนะถามที่ชี้ที่ต้นพันธุ์
อ๋อ เดี๋ยวนะคะ What you ask him about that tree?
Oh, where he imports from.
อีกแล้วนะคะ จอนคุยกันนานมากเนาะ back home เนาะ
ใช่
ถูกใจ
ใช่นะคะ
ถูกใจอ่ะจอน
Mr.
ใช่แกชอบคุยขอบคุณมากค่ะขอบคุณมาก
โอ้ขอบคุณครับสวัสดีครับสวัสดีครับสวัสดี
สวัสดีครับ
ค่ะขอบคุณมาก
สวัสดีครับ
เดินทางปลอดภัยนะคะ
ค่ะ ค่ะ
อ่า
See you soon.
เดี๋ยวเดือนหน้านะคะ เราจะมาซื้อต้นพันธุ์ไปปลูกนะคะ ขอบคุณค่ะ บ๊ายบายค่ะ
See you.